สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Mission Zero นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมใหม่จากทางค่าย NetEase ที่เปิดให้ทดลองเล่นใน store ประเทศไทยแล้วนั่นเองเนาะรูปแบบการเล่นของเกมนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งจะเป็น spy หรือสายลับนะครับเข้าไปโจรกรรมข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเหมือนผู้คุมอะไรแบบนี้คอยหาไอ้พวกที่จะมาโจรกรรมข้อมูลแล้วก็จับให้ได้นะครับเหมือนเกมของค่าย NetEase ที่ชื่อว่า Murderous Pursuit นะถ้าผมจำชื่อเกมไม่ผิดนะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในเกมกันครับทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับจะแนะนำตั้งแต่ tutorial ไปเลยนะครับนะอย่างแรกเลยท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกในเกมฝั่งที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้ก็คือฝั่งที่เราจะลอบเร้นไปขโมยข้อมูลเขานะครับเราสามารถแปลงร่างเป็นในส่วนของตัวพนักงานของเขาได้นะครับเนี่ยเราต้อง ค่อยๆเข้ามาท่านผู้ชมครับแล้วก็ทำการ stealth
Excellent.
แบบนี้นะครับ ให้อารมณ์เหมือน
Now take the waiter's clothes and disguise yourself as him.
Hitman เหมือนกันนะเข้าไป stealth คู่ต่อสู้หรืออะไรทำนองนี้ท่านผู้ชมครับทีนี้นะครับเราสามารถปลอมนะครับเป็นเขาเรียกอะไร คนตัวนี้ได้นะครับก็คือพนักงานคนนี้เนาะตัวเกมมีทั้งเวอร์ชัน PC แล้วก็เวอร์ชันมือถือเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ confirm ในส่วนของตัวต่อมานะครับเราจะทำการเข้าไปในงานเนาะเพื่อทำการปล้นไม่ใช่ปล้นเนี่ยขโมยข้อมูลนะกราฟิกในเกมถือว่าจัดเต็มจากทางค่าย NetEase เช่นเดิมนะครับเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะผมเคยเล่นตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์จีนแล้วนะอันนี้เข้ามาในงานแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ในงานผมอาจจะเบาในส่วนของตัวเสียงดนตรีต่างๆเพราะว่ามันจะมีเสียงเพลงเข้ามานะครับการติดลิขสิทธิ์เนาะ เนี่ยทำการสแกนนะครับสแกนหาในส่วนของตัวเหมือนหาพวกเป้าหมายหรืออะไรแบบนี้นะครับนะก็จะมีระยะในการสแกนอยู่นะครับตอนนี้เราติดตามคนนี้อยู่นะครับนี่เป้าหมายของเราในการติดตามนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็เดินตามเข้าไปนะ ค่อยๆเดินเข้าไปท่านผู้ชมครับใกล้ๆ 100% ละโอเค 100% เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปเนาะแล้วก็ย้ายท่านผู้ชมครับ เข้าไปในห้องน้ำนะครับแล้วก็ มาทางนี้ท่านผู้ชมครับ ปึ๊บ
A teammate is down, go help them out.
นี่ครับ อันนี้จะ เป็นจุดที่เราจะมาขโมยข้อมูลกันนะครับเขาให้เราเข้ามาในตรงนี้เลย นี่เห็นไหมครับ เรามาช่วยเพื่อนเรานะครับเหมือนเพื่อนเราแม่งโดนอะไรบางอย่างใช่ไหม
Repeat the previous steps and try to crack the dynamic code carried by the target up ahead.
แล้ว ก็ เพื่อนเราแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทำการสแกนอีกรอบหนึ่งนะครับอย่าทำผิดคำสั่งนะถ้าผิดคำสั่งเราจะโดนจับได้ทันทีเลยท่านผู้ชมครับช่วงแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะกด R ไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูครับ
You already have 2 digits, head to the data terminal to upload your code.
นี่ครับ แล้วก็วิ่งไปต่อครับผมโอ้ยเกือบตกเลยนะครับอันนี้จะเป็นพวกเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับเขานะเราไม่จำเป็นเราก็ต้องไปยุ่งกับเขานะ ครับ
The code will be uploaded automatically once you are close to the data terminal.
มาครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับ
Still 1 digit remaining, you can try to guess it.
ทีนี้ นะครับ เราจะทำการถอนรหัสนะครับเพื่อที่จะขโมยข้อมูลแล้วก็จะหนีออกจากตัวแมปเกมนี้ไปให้ได้นะผู้ชมครับ นี่ก็มีขึ้นมาแล้วเนาะ1กับ9นะครับ ใส่1แล้วก็อัปโหลดไป
Mission complete, now get to extraction.
อันนี้เดานะคือมันเหมือนถอดรหัสมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับเราแค่แบบเดานะ แต่ก็ยังไม่เคยเดาผิดเลยนะครับส่วนใหญ่จะถูกนะว่าไปนั่น นี่ครับอารมณ์ตอนหนีก็เป็นประมาณนี้นี่ได้ข้อมูลไปแล้วหนีได้ตามมาดิโอ้โห <laughs> เจ๋งไหมต่อมาท่านผู้ชมครับเรามาดูกันนะครับผม อันนี้เราจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะเป็น tutorial ที่เขากำลังแนะนำเนาะเราทำการกดเลยท่านผู้ชมครับนี่อันนี้จะมีคำสั่งในการล็อกประตูหรือควบคุมประตูอะไรต่างๆด้วยนะครับทำการกดเพื่อทำการหมอบลงนะครับให้เขาเรียกอะไรหนีให้ ตัวเนี้ยนะครับจับเราไม่ได้นะคือมันกำลังหาอยู่นะครับว่าเราไปไหนแล้วก็แค่แกล้งนอนเฉยๆ <laughs> คือลูกเล่นเกมนี้มันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วถ้าเป็นเกมแบบนี้ถ้าเราเล่นกับเพื่อนนะครับบอกเลยว่าโคตรมันนะในการป้องกันปั่นกันนะครับ แต่เราเข้ามาตรงนี้กันต่อครับแล้วก็ทำการ มุดเข้าไปนะครับ นี่เราก็มาอยู่ในงานอีกเช่นเดิมนะครับ นี่ก็เปลี่ยนชุดนะครับไอคนนั้นก็ยังหาเราไม่เจอนะแล้วเราก็หนีออกไปอันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับการหนีอะไรทำนองนี้นะต่อมาท่านผู้ชมครับเรามาดูฝั่งที่เป็นผู้ล่ากันบ้างนะครับด้านขวาบนก็จะเป็นรายชื่อที่เรา กำลังตามหาหรือ
Two serious agents have already been eliminated.
เป้าหมาย นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็ด้าน ซ้ายจะเป็น
You have 2 moments remaining.
minimap บอกนะครับตอนนี้เราอยู่ในโถงอะไรนะครับแล้ว ก็มี โถง
Serious agents are moving. Head out and intercept.
A อยู่ข้างหน้านะครับเราก็เข้ามาที่โถง A นะครับแล้วในเนี้ยมันจะมีคนร้ายอยู่ท่านผู้ชมครับเราก็ต้องหาคนร้ายจากในนี้นะครับเพื่อจัดการออกไปให้ได้นั่นเองเนาะ เป้าหมายนะครับ ถ้าเจอเป้าหมายแล้วก็ หวดนะครับ
Serious status is displayed in the upper right corner as
หวดนะมันก็หนีไปอะไรแบบนี้นะถ้าเราถูกตัวนะ
eliminated, 1 minute remaining, or 2 lives.
<laughs> ต้องบอกกันนะว่า ถูกตัวนะครับ
A serious agent has been marked as they have made a covert
ตาม ให้ถูกตัวแล้วเขาก็หนีไปเรื่อยๆท่านผู้ชมครับ
Check the mini-map, then head to the indicated area to find the camouflaged serious agent.
เนี่ยดู minimap นะครับ นี่มันอยู่นี่นะครับอยู่นี่คืออันนี้เหมือน เราจำได้นะครับเราจำ
His teammate won't attempt a rescue, so we should keep watch until the countdown ends to
ได้ ได้ โดนไปหนึ่ง กระบวนท่านะครับก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับตรงนี้มีเพื่อนมันมาช่วยนะมันก็หนี
He will briefly be unable to attack and gain a speed bonus.
ไปอีกท่านผู้ชมครับ คือถ้ามัน มีเพื่อนอ่ะเพื่อนมันก็
We can keep our distance for now, then wait for the right moment to attack.
สามารถช่วยได้ นะแล้วมันก็หนี ไปหนีไปหนีไปมันจะหนีไปไหนตัวนี้มันจะหนีไปไหน แล้วก็ตามเข้าไปครับ จะหนีได้หรือเปล่า มันก็หนี
He is about to be eliminated, so we can either stay and observe, or head out to search the last serious agent.
จะหนี กำลังจะหนีนะครับผมโอ้โห กำลังจะหนีนะ แต่ไม่สามารถหนีได้นะครับ เราสามารถสกัดกั้น
Either way, it is unlikely this one can be rescued in
ได้อะไรประมาณ นี้นะ หลังจากจบช่วง tutorial นะครับก็จะมีการเลือกตัวละครนะครับ มีทั้งตัวละครผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดูดีอยู่แล้วนะครับผมชอบคนนี้เนาะแล้วก็ทำการตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับรูปแบบการเล่นก็จะเป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ที่ผมเล่นในช่วง tutorial ให้ดูนะครับผมไม่รู้ว่าคนในเกมมันเยอะหรือเปล่านะเคยเล่นเซิร์ฟจีนแล้วเข้ามาโอ้โห ping โคตรเยอะเลยนะฮะสำหรับการเล่นนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูโหมดในเกมกันดีกว่าว่ามีโหมดการเล่นอะไรกันบ้างนะครับทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูโหมดต่างๆภายในเกมกันบ้างนะก็จะมี match นะครับมี rank มี training นะครับใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับก็มาเล่น training นะครับก็จะมี co-op AI นะครับการ custom ต่างๆนะครับที่เราสามารถเข้าไป battle กับ AI หรือว่าเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นในโหมดที่ custom แบบนี้ก็ได้ท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เราสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาได้ด้วยนะ ส่วน map ตรงนี้ก็จะมี 2 โหมดนะครับ ให้เราเล่นกันก็คือเราจะเล่นเป็นตัวเขาเรียกอะไร spy นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเหมือนพวกรปภเหมือน hunter อะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนวิธีการเล่นกับเพื่อนนะครับ ให้เราทำการ add ด้านขวาบนก่อนท่านผู้ชมครับ มันจะมีรูปคน 2 คนตรงนี้นะแล้วก็ทำการ add ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ ID ค้นหาเพื่อนเรานะครับ ถ้าหาไม่เจอก็ใช้ในส่วนของ ID เนาะ ตอนแรกเราใช้ชื่อก่อนนะครับ ID จะอยู่ด้านขวาบนตรงนี้ท่านผู้ชมครับ ที่โปรไฟล์เนาะ แล้วก็เนี่ยครับมันจะมี ID อยู่ เอา ID ตรงนี้มาใส่ค้นหานะครับ เวลาจะเล่นนะครับก็จะสามารถเล่นได้ตรง map ตรงนี้เนาะ เราเข้าไปปุ๊บ มันจะมีการเชิญเพื่อนด้านขวามือตัวนี้เข้ามาอยู่ในทีมนะครับ นี่เป็นทีม 4 คน เนาะประมาณนี้ ส่วนอีกอันนึงนะครับ เรา confirm มาเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นทีม 2 คน นะ ฝั่งที่เป็นผู้ล่าจะเป็นแค่ทีม 2 ฝั่งที่เป็นผู้หนีนะครับ หรือว่า spy นะครับ4เนาะ ต้องเยอะกว่านะครับ จะเป็น 4v2 ประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกอันนึงก็จะมี training นะครับ ที่เราสามารถ custom แล้วก็เชิญเพื่อนมาเล่นกับ bot อย่างนี้เราอยากให้เป็น bot นะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นเพื่อนเรามาฝึกกับ bot ในการเล่นก่อน ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ นอกจากนี้ตัวเกมมีอะไรอีกนะครับ จริงๆก็จะมีพวก rank แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่สามารถเข้าไปเล่นได้เนาะเดี๋ยวไปดูพวก shop ต่างๆเนี่ยมีอะไรขายบ้างนะครับ มีพวกชุดแฟนซีจ๋าๆนะคือค่ายของ NetEase นะครับแฟนซีจ๋าๆอยู่แล้วนะครับนะไม่ต้องกลัวนะ เนี่ยมีโคตรเยอะเลยนะครับ จัดเต็มจริงๆเลย ตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเนาะเราสามารถเก็บเงินซื้อตัวละครต่างๆได้ด้วยท่านผู้ชมครับแบบนี้อ๋อตัวละครแต่ละตัวนะครับก็จะมีทักษะ skill ที่แตกต่างกันไปเนาะแล้วก็ตัวละครก็บอกเลยว่าดูดีมีชาติตระกูลนะเอ้ย โอ้โห เอาเรื่องนะครับระดับสูงด้วยเนาะ นี่ แพนด้าแพนด้าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนการตั้งค่ากราฟิกไปที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัว display นะครับ ก็มีกราฟิกสูงสุดที่ Ultra นะครับ อันนี้มือถือใครไหวเท่าไหร่ก็ลองลดหลั่นกันดูนะครับ ถ้าเล่น Ultra ไม่ไหวลองปรับมัน High นะครับ เล่น High ยังไม่ไหวมา Medium นะครับ Medium ลื่นแล้วโอเคก็เล่น Medium ไปอะไรทำนองนี้นะครับ ตัวเกมแน่นอนนะครับ ยังไม่มีภาษาไทยเนาะวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ